สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ มาแล้วก็ มาขึ้นปูนครับผม10 ลูก ปูนเขียวนะครับเอาใส่รถกระบะเราไปนี่แหละ มีผู้โดยสารไปด้วยครับมีแซมมิ่งกับเสี่ยหมูน้อยร้อยท่อนะ ไปรับเสี่ยหมูน้อยร้อยท่อกับแซมมิ่งมาครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นปูนครับ10 ลูก ยี่10 ลูกจะไหวปะเนาะนี่เนาะ รถเรา ทั้งหมดก็ลูกละ115 บาทครับรวมยอดทั้งหมดก็ 1,050 บาท 1,050 บาทครับ ไม่เป็นไรครับ เรื่องสายบุญนี่เราชอบครับเราทำอยู่แล้ว นานๆเราจะได้ไปทำทีนะครับคนไทยครับช่วยเหลือกันครับ ไม่ทอดทิ้งกัน โอ้มีโน่ครับมี10 ลูกครับ อู้หนักเหมือนกันนะเนี่ย ไปทำบุญด้วยกันครับ เมื่อกี้ก็ เห็น อาจารย์โอขับซุปเปอร์เกรดออกมาแล้วพี่น้องน่าจะไปขึ้นอิฐครับ นี่ตอนนี้ก็เป็นเวลา7 โมงแล้วพี่น้อง เพิ่งได้มาขึ้นปูน แล้วก็เราก็ไปรวมตัวกับบ้านตะจงเลยหรือเปล่าครับเขารวมตัวน่าจะที่นั่นนะมั้ง เฮ้ยเสี่ยหมูน่าจะเอารถ6 ล้อไปเนาะ ไปครับ เอา เอาโจ๊กมาแต่ใส่วะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 มาแต่ใส่ ฮะ มาแต่ใส่
เมืองสีส้มครับ
<laughs>
เท่าไหร่เนี่ย
ไปหมดนี่ครับ
ไอ้บนนี่เลยเหรอ
ครับ
โอ้
เอาใส่ไว้ตรงท้ายนี้เด้อไม่ต้องเอาเข้าไปข้างในหรอก
เจ๊
<laughs> เอาเลี้ยงไว้ตรงท้ายนี่แหละ เพิ่ม2
กี่ลูก
10
ก็เอาวันนี้เลย
ว้าย ถ้ารถเอาไปไหว
เอาอะไรเนี่ย
10 ลูกเลย
เอาไว้เลยนะ
เออไปหมดนี้แล้ว <laughs> ครับทำบุญทำบุญครับ ถุงละ50 โล เติม9 10ครบแล้วพี่น้อง10 ลูกครับ
เรียบร้อยแล้ว โอ้ยเอาเงินค่าเหรียญลูก
ว้าย ถ้ารถไปได้เอาไปอยู่ ถ้ารถมันเอา
เนี่ยทรงเนี่ยหล่อเลยเนี่ย
ไปไหวน่ะ ฮะ
ลงทรงเนี่ย
ใช่ไหม
จับทรงเนี่ยหล่อเลย
เออเดี๋ยวใจเย็นสิ
ถอดข้อออกทำไมวะ
ฮะ
ถอดข้อออกทำไม
ท่อไหน
ข้อ
รถมันแรงนะครับคอกสี่เลยครับ เซ็งเลยครับ เอ้าเสียหมูมาแต่ใส่ เสียหมู
เสร็จเสียมเสร็จ เอา เอาตลกอีก เวลาผู้ใหญ่ทำอะไรอ่ะอย่างหัวเราะ เอาหัวเราะอีกแล้ว เร็วเร็วเร็วผู้ใหญ่จะขึ้น
ลูกค้า VIP นั่งหลังเลยครับ
โอ้ย
โจ
เกิดมาอย่าตัวใหญ่
ไปครับ
ไปครับผม ยกหล่อยโซ่มั้งออกตัวโซ่มั้งเอ้ย
โว้ ย
นี่ออกตัวข้างหน้านี่โชว์เลย
เฮ้ยผมไม่ได้ขันไว้แน่นเลยฮะ
ออกตัวข้างหน้าโชว์เลย
บอกกลัวเผาขาด
ว่าขาดโอ้
โอ้รถหนักเด้
เอ้ยว่าขาดเดี๋ยวพาไปใส่พอลอย
มัน มันกี่โลนี่ให้ถุงละ50 100 โล500 โล500 โลครับไปครับเดินทางเขารวมตัวที่ไหนยังไม่รู้ครับ FC ครับ นี่อ่ะ ยีราฟ ทั้งหมด1,050 บาท
1,050 บาท
รถไม่แรงอ่ะ
ไม่แรง โอ้ย ไปกดควันใส่เขาอีก
จวดดีเลย ไหนควรดับบ่ควรดับบ่
โอ้จะเหลือบ่
ไหนไหนจัดเบิ้งจัดเบิ้ง
เออรถเก่งมันตามตูด
เออไม่เป็นไร
เขาถ่ายรูปแล้ว
เขาถ่ายรูปบ่
ถ่ายรูป ถ่ายรูปก็โดนตัวเนาะ
เออไม่หรอก
เออ
ไม่ได้มันไปกันเอา <laughs> กดเบิ้งกดเบิ้ง โอ้ดูควันครับ
ควันไม่ใช่น้อยเลย
คือว่ามีควันวะ
ฮะ
รถมาแรงเลยเนี่ย
รถไม่แรงครับ
ฮะ
ต้องรถไม่แรงครับโอ้ต้องเอารถเสียหมูมา
ขอควันสีชมพูเลยวะ
ว้าย สุดไหนเนี่ย
ขอควันรูปหัวใจได้ไหมฮะควันรูปหัวใจได้ปะ
ฮะ เฮ้ย ควันรูปหัวใจก็มา
นี่เราเดินทางนะครับวันนี้
เคยเห็นควันลูกกล้วยวะ
ฮะ
แบบไหน ฮะ
ควันลูกกล้วย
เจ๊เหยียบอะ ควันออกไว้ เบิ่งว่ะเบิ่งดีๆว่ะเอาเหยียบ
ออก
ไม่อย่ามาไว้จะลูกกล้วย ลูกกล้วยครับ
เฮ้ยตำรวจ
เฮ้ยตำรวจ
ตำรวจตำรวจตำรวจ
เทศบาลครับ เทศกิจ
อันนี้ลงมาแต่ใส่นี่ฮะผู้บาท
ฮะ
จากวะ
โอ้ยเจ้านี่
จ้า ผมหนักเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่หนักหรอก
บ้านนี้ยังนะ
บ้าน
ตะจงตะจง
อะไร
แม่นบ่
บ่แม่นบ้านละนี้
อ๋อแม่นบางแล้วเนี่ย
บาลาเนะ บาลาเนะซี
ถ้าเขาไปร่วมตัวอยู่ตาจงบ่
บ้านบาลาเนะซีเดี๋ยวนะ
อันนี้ยังไม่รู้เลย
เห็นเสียเต็งเขาพูดว่างั้นนะ ไม่รู้อาจารย์โอขึ้นอีกเสร็จยังไม่รู้ ไปครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ